เลยต้องกลับมากินน้ำพริกต่อนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้เลือกอาหาร แล้วพระปฏิบัติหลายรูปอาจารย์นะผมขอเล่าข้ามอีกนิดนะฮะอาจารย์เรื่องสนับสนุนอาจารย์เนี่ย
ครับ
พระหลายรูปบรรลุธรรมได้เพราะ ฉันอาหารที่เหมาะกับสุขภาพ
อ๋อเขาเรียกอาหารสัปปายะ
อาหารและสัปปายะ
อ๋อครับ
นะ อย่างเช่น พระรูปหนึ่งเนี่ยเณรฮะเณรขณะที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย พระสารีบุตรท่านอ่านใจเณรเนี่ยออกเณรเล็กๆอายุ7 ขวบนะฮะ ท่านบอกว่าท่านรู้ว่าเณรเนี่ยวันนี้บรรลุแน่ นะแล้วท่านก็เลยแต่ท่านบอกว่า จะต้องจูงใจเณร ให้มีความเบิกบานใจ ก็เลยถามเณรว่าเณร อยากฉันอะไรวันนี้ดูนะฮะนี่หลักของครูที่ดี เณรเขาบอกว่า อยากฉันปลาตะเพียน นะครับ
ครับ
พระสารีบุตรวันนี้ ถ้า จะได้ก็ได้ด้วยบุญถ้าไม่ได้ด้วยบุญของหลวงพ่อ ก็จะได้ด้วยบุญของเธอ ท่านก็ออกไปบิณฑบาต เณรเนี่ยก็มีความหวังว่าจะได้ฉันปลาตะเพียนนะครับก็เร่งปฏิบัติธรรมด้วยจิตที่สบายนะครับเกิดปีติโสมนัส และในที่สุดอย่างครับตอนสายวันนั้นเองก่อนที่พระสารีบุตรจะนำปลาตะเพียนมาถวายมาให้เนี่ย ได้บรรลุธรรม
อ๋อครับ
นะครับ
คืออาหารและสัปปายะ
อาหารสัปปายะ
ครับคือการเลือกนะฮะเลือกให้เหมาะกับจริต
ครับ
นะคือให้เหมาะกับธาตุของตัวเองได้ ถ้าเลือกอย่างนี้ได้นะครับเป็นวิถีพุทธนะครับ อาหารอย่างนี้เราชอบเราก็ทานนี้อันนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่ทานอันนี้ถ้าเลือกอย่างนี้มันเป็นวิถีพุทธนะครับอาจารย์
คือที่อาจารย์นะไอ้ชอบไม่ชอบเนี่ย มันต้องดูปริมาณการกินด้วยนะอาจารย์
ถ้าเขาชอบเขาก็กินมากนะครับ
ทีนี้ถ้าชอบแล้วกินเนี่ยนะฮะอาจารย์ แล้วทำให้ร่างกายดีทำงานได้ก้าวหน้า พอกินแล้วไม่ใช่นอนเลื้อยเป็นงูหลามนะครับ อันนี้กินได้นี่แสดงว่าต้องรู้จักประมาณในการกินแล้ว นะครับอาจารย์
เลือกว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างนี้
คือนี้
มันเป็นวิถีพุทธไหม
ประเด็นแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจารย์จะเน้นตรงคำว่าชอบนะอาจารย์นะ แต่ถ้ากินถึงถ้าชอบแล้วเรารู้ว่านี่คือตัณหาแล้วนะ ว่าตัณหาแล้วแต่ว่าเราจะไม่กินตามที่มันชอบนะคือจะกินนิดเดียวเพื่อให้ความชอบมันคลายแล้วจากนั้นก็จะพิจารณาว่าอย่างนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ใช้ได้ครับอาจารย์
พอที่ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ครับให้มีสติอยู่กับมัน
ครับอันนี้ถูกต้องแล้วครับเพราะว่า ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าจิตใจจะก้าวหน้าคือจิตจะสงบนิ่งเป็นสมาธิได้ง่ายหรือพิจารณา สิ่งต่างๆที่เขากระทบได้ง่ายนะฮะหมายถึงว่าเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ได้ง่ายเนี่ย การเลือกกินอาหารที่ไม่ชอบบางอย่างเนี่ยมันทำให้ มรรคผลก้าวหน้าเร็วนะอาจารย์ แต่ถ้าไปเอาไอ้ตามที่ใจมันอยากจะกินหรืออะไรเนี่ยตัณหาเนี่ย มันทำให้การปฏิบัติเนี่ยเนิ่นช้าได้
ก็แต่ผมก็ไม่ได้ย้ายอาจารย์นะแต่คิดว่า ต้องเป็นมงคลเหมือนกัน เพราะว่า ถ้า ทีนี้ในสุดก็ต้องมีสตินะอาจารย์นะ
มีสติ
คือถ้าเรารู้ว่าเราจะกินอาหารที่เราชอบเนี่ยกิเลสมันเพิ่มความยึดมั่นมันมาก
ใช่
ถอยซะ เราก็มากินอาหารที่มันไม่ชอบนะแต่ก็ต้องดูสุขภาพเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงถ้าไปกินอาหารไม่ชอบแล้วสุขภาพแย่เนี่ยปฏิบัติทำไม่ได้ยุ่งนะ เรื่องนี้ผมมีเรื่องเสริมจัง
ครับ
เพราะอาจารย์เนี่ย ผมเหนือกว่าอาจารย์นิดนึงตรงที่ผมเรื่องผมเยอะนะอาจารย์นะขอโทษนะ
ก็อาจารย์ศึกษามาทั้งตรีโทเอก
เพราะว่าไปอ่านหนังสือตอนนั้นเลยที่ผมรู้เนี่ย
ครับ
เอาเรื่องจริงๆสู้อาจารย์ไม่ได้หรอกนะฮะเพราะอาจารย์ประสบการณ์ปฏิบัติผมเป็นนักจำจากเรื่อง ปรากฏว่า
เชิญอาจารย์เล่าครับ
หลวงปู่ชาหลวงพ่อชาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี ท่านไปอยู่ที่วัด อะไรที่อุบลนะฮะ วัดท่านเนี่ยพระชาวัดป่าหนองพงอ่ะคนหนองปากพงนะ โอ้ท่านบอกตรงนั้นมันที่มันแย่มันเก่ามันแล้วก็ชาวบ้านก็ยากจนนะฮะ แต่ท่านอยากวันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตเนี่ยก็จะได้ข้าวมาปั้นหนึ่งปลาร้านิดหนึ่งจิ้ม แล้วก็กินบางทีก็ได้กล้วยมาใบหนึ่งก็ได้อยู่แค่นั้น มีวันหนึ่งนะอาจารย์ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้ท่านได้ข้าวเหนียวมาก้อนใหญ่ แล้วปลาร้าเนี่ยนะปลาร้าเนี่ยทำมาหอมเลย โอ้ยท่าน บิณฑบาตได้มาเดินขนาดเดินที่บาตตามมานึกกูจะกินให้เต็มที่เลยวันนี้นะครับอยากอดอยากมานานแล้ว และในที่สุดท่านมารู้ตัวว่านี่มันคือปัญหานี่ตอนที่ท่านมาถึงกุฏิ แล้วท่านทำไงรู้ไหมอาจารย์ ท่านก็เลยไม่ฉันตั้งไว้ เอาข้าวปลาร้ากับข้าวเหนียวหอมโชยเนี่ยตั้งไว้ แล้วก็มอง นะแล้วก็นั่งทำงานยืนต่อ นั่งมอง ตั้งอย่างนั้นเป็นชั่วโมงจนกระทั่งความหิวมันลดความอยากมันลด มันอยู่เฉพาะความต้องการของร่างกาย คือหิวแต่ไม่ใช่อยาก ท่านก็ เดินเข้าไปนั่งมองแล้วก็ นั่งมองเอาละกินละต่อจากนี้ ท่านบอกว่าโอ้โหคราวนี้กินเข้าไปในปากแทบพัง ข้าวเหนียวมันแข็ง นะ กินก็ไม่อร่อยนะท่านบอกแต่ท่านบอกนี่แหละ ธรรมะท่านก้าวหน้าแล้ว นะท่านสามารถเอาชนะตัณหาของท่านได้
ความอยาก
ความอยากนะครับขอเชิญอาจารย์เสริมนะครับอาจารย์
ครับตอนนี้ผมก็มานึกถึงไอ้เดี๋ยวนี้เขานิยมนะจริงๆผมว่ามันคงจะ แพร่หลายมาจากต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็นิยมกินในของสดๆกันยกตัวอย่างเช่นปลากำลังว่ายน้ำนะ ฉันจะกินตัวนี้อะไร นะไอ้อย่างนี้มันวิถีพุทธไหมยัง
ไม่ใช่ครับอาจารย์อันนี้บาป
บาปนะ
ชัดเจนเลย การฆ่าครั้งนี้เกิดขึ้นจากเราสั่งเลยนะครับไอ้เรื่องนี้ผมไม่อาจารย์ผมไม่เคยทำเหมือนกันนะ อยากนึกจะไปนึกไม่เอาไว้ไม่เอาไว้
ผมเดินหนีเลยอาจารย์ ผมเดินหนีเลยครับ
ครับ
คนก็จะ สั่งนะผมไม่เข้าร้าน
ครับก็ยืนชี้เลยนะปลาตัวนี้กุ้งตัวนี้
ไม่เอา
อย่าไปทำนะครับอันนี้การฆ่าตอนนี้เกิดจากคำสั่งของเราโดยตรงเลยเนี่ย
จำเลยที่หนึ่งเลยนะ
จำเลยที่หนึ่งเลยครับครับ
ผิดศีลอันนี้ก็ไม่ใช่วิถีพุทธถ้ากินอย่างนี้ไม่ใช่วิถีพุทธแน่
ครับ
นี่การกินเนี่ยนะมัน กินพอดีพอดี
ครับ
ไม่อิ่มเกินไป
ผมว่าดีกว่านะจ๊ะ
นะฮะเป็นวิถีพุทธนะฮะ ตอนนี้อย่างคนโบราณเนี่ยอาจารย์เวลาเขาจะทานอาหารเขาจะต้องเหลือไว้คำหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
นะ
ที่ผมไม่ทราบกัน
แต่ผมไปเห็น ภิกษุบางรูปเนี่ย
ครับ
ท่านไม่เหลือคำท่านเหลือเยอะในบาตรเนี่ย นี่ถ้ากินเหลืออย่างนี้นะ มันเป็นวิถีพุทธไหมเนี่ย
มันต้องพูดไปถึงการรับเลยจ้ะ แต่จะพูดเฉพาะตอนกินคงไม่ได้ต้องไปพูดดูว่าตอนรับเนี่ยท่านรับมามาก แล้วก่อนที่จะฉันเนี่ยถ้าท่านมามากเนี่ย กับพระเจ้ากำหนดให้รับเต็มขอบบาตรได้นะแต่ว่าต้องมาปันกันนะ
กี่ครั้งอาจารย์
3 ครั้งหรือยังไงนะ
เกินสามไม่ได้ใช่ไหม
3 บาท3 บาทแต่ว่าคืออย่างนี้ในที่ตรงนั้นมีคนทำบุญเยอะพอรับแล้วเนี่ยก็มาแบ่งปันกัน ไม่ใช่มาองค์เดียวนะฮะ
อ๋อ ครับครับ
ก็พอรับมามากอย่างนี้แล้วเนี่ยก่อนจะฉันเนี่ยผมว่า ต้องกำหนดของตัวเองได้ว่าฉันสักเท่าไหร่แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เจือจางนะครับตัวนี้คงไม่เป็นไรจัง
อ๋อ ครับคือเดี๋ยวนี้ในวันใกล้นักขัตฤกษ์เนี่ยนะบางทีอย่างที่สนามหลวงเนี่ย
ครับ
เวลาพระท่านรับบาตรโอ้โหไม่ใช่สามแล้วอาจารย์
ครับ
เป็นสิบสิบครั้งบางครั้งเนี่ยแต่ผมก็ต้องดูเจตนาเหมือนกันนะ ว่าเจตนาท่านรับไปเพื่ออะไรเพื่อตัวเองหรือเพื่อ เอาไปช่วยคนยากคนจนหรือเอาไปทำบุญกุศลอื่นไปทำทางอื่นต่อเนี่ยผมว่าน่าจะดูตรงนั้นอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นจะกำหนดว่าสามรับเพียง3 บาทแล้วก็พอเนี่ยมันก็มีบาทเล็กบาทใหญ่ นี่ผมเพิ่งถามพระนิสิตในมหาจุฬา
ครับครับ
บอกท่านทำไมบางองค์เนี่ยบิณฑบาตบาทนี้เดียวนะแต่บางองค์นี่บาทมันเริ่มเลยเนี่ย
ครับ
เอ๊ะ แล้วมันคืออะไร ท่านก็บอกว่าบาทใหญ่บางทีเขาก็มีเจตนานะ พระที่วัดอาพาธมาไม่ได้ก็เลยมาบิณฑบาตไปเผื่อท่าน อย่างนี้พอจะฟังเหตุผลได้
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าตัวเองเกิดปัญหาอยากได้ของมากๆอะไรคงไม่ใช่อย่างนั้น
อาจารย์ครับบาตรเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นคนวัดเนี่ยนะ มาจากวัดเนี่ยมันสมัยผมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ใหญ่นะฮะ
แต่ขนาดนี้เดี๋ยวนี้สามารถใส่เด็กได้นะฮะ มันเกิดมาจากอะไรตรงนี้ผมก็งงอยู่แต่ว่าผมก็จะคิดพยายามคิดไปทางกุศลนะอาจารย์นะ
ครับ
ว่าพระเนี่ยท่านเดินทางบางรูป
ครับ
ออกธุดงค์ เพราะฉะนั้นถ้าใช้บาตรใบเดียวเนี่ยก็จะใส่บริขารอย่างอื่นได้หมดเลย นะมีทั้งกระติกน้ำและบาตรใส่ไปซึ่งตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเพิ่งมาเห็นระยะหลัง นั่นแสดงว่าร้านค้าทำแล้ว นะครับไม่ใช่พระไม่ใช่พระวินัยนะแต่ร้านค้าธรรม
ครับ
แต่ว่าเอาละท่านก็สำเร็จประโยชน์แก่ตัวท่านในแง่ที่ว่าทำให้ท่านต้องไม่ต้องใช้บริขารมากก็พอน้อยลงนะครับอาจารย์
อย่างนี้ก็เป็นวิถีพุทธสิครับบาตรใหญ่เนี่ยคือนอกจากจะรับอาหารแล้วนะเวลาออกธุดงค์ยังเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ในบาตรใช่ไหม
มันเป็นวิถีพุทธแบบไทย
นะครับ
ในสมัยครั้งพุทธกาลไม่ใช่อย่างนี้ฮะอาจารย์อันนี้ถ้าวิถีพุทธเนี่ยต้องแยกเพราะเมืองไทยเราเนี่ย เราทำให้เหตุการณ์ต่างๆผันแปรไปเยอะนะอาจารย์ ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดี
อ๋อ